ท่านนี้ท่านนี้
โอ้โห ทายตอนโหดว่ะนะ <laughs> แน่นอนแน่นอน ว้าวโหดพร้อมระเบิดโอ้โห แล้วทายทรงให้ดังเลย โอ้ยแตก โอ้ โหดอีกแล้ว <laughs> ว้าว ฟังเสียงก็ โอ้สี่ต่อศูนย์นะนี่ว่า โอ้โห
เจ็บเจ็บเจ็บแล้ว
อีกหน่อยเดียวตายอืม มาแล้วยิง โอ้ยหัวแตก เมาดี หูฟังดีอะไรก็โหด อ่า
อ่ะ พี่ยกเบอร์พี่พิงเบอร์หนึ่งเบอร์อะไร
ว้าวชนะด้วย